นี่นะครับ แบ่งกันแบ่งกันอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน อ่าอย่าแย่งกันอ่ะมีตังค์ให้ให้ให้ อย่าแย่งกัน ให้ให้ทีละตัวห้ามแย่งกันบอกอย่าแย่งกัน นะลูกมีตังเสือเห็นเสือไหมน่ะ เสือเห็นเสือไหมเห็นเสือไหมเสือน่ะเสือ เสือ เสือ อะไรคืออะไรแปลว่าอะไร เสือที่เสือ เสือ เสือพูดที่เสือ เรามีตังมาดูเสือนะครับนี่ตอนนี้นะครับ อยู่ที่เสือนะครับตอนนี้นะครับนี่ครับเสือครับที่น้องมีตังมาดูนะครับน้องมีตังเรียกสอสอสอนะครับ ตื่นเต้นนะครับ อย่าเข้าไปนะลูกของห้ามเข้าเห็นไหมเห็นป้ายไหม เสือเสือนะครับอันนี้ตอนนี้เราอยู่ใน สวนสัตว์ป่านะครับที่บึงฉวากกันนะครับนี่ไปมีตังบอกไปนะครับมีตังบอกไปอ่ะไปครับ
ไป
มีตังบอกไปนะครับอ่ะไปนะครับไป นะครับนี่เสือเบงกอเสือโคร่งเบงกอ
เห็นไหม
เห็นไหมลูกสาวเห็นไหมมีตังเห็นไหมเสือโคร่งเบงกอเนี่ยเห็นไหม น้องมีตังดูเสือโคร่งเบงกอแล้วลูกนี่ นี่เสือโคร่งเบงกอลูกนู่นข้างในนู่น เห็นไหมนี่ครับเสือโคร่งเบงกอนะครับ นะครับโซนเสือพบสิงห์นะครับ มีตังเห็นเสือไหมน่าลูก เสือ ไปไหน
ไปแล้วไม่ดูแล้ว
ไปไหนไปไหนอ่าไปไป น้องมีตังนะครับก็มาเจอกับเสือโคร่งขาวนะครับเสือโคร่งขาวนะครับ ตัวเบลเลอร์เลยนะครับนี่นะครับโอ้โหสะอาดนะครับ แยกเขี้ยวใส่น้องมีตังด้วยนะครับอืมเสือโคร่งขาวนะครับ น้องมีตังนึกว่าแมวที่บ้านหรือเปล่านะครับไม่เอาแล้วครับกลัวกลัวไปดูนะครับเอา bye bye เสือโคร่งขาวหน่อยนะครับน้องมีตังนะครับเจอกับเสือโคร่งขาว
ไป
เนื้อทรายนะ
ไปดูกวางลูกไปเนื้อสัตว์ไปสิ ไปสิ
เราก็มาพบกับเนื้อทรายแล้วนะครับมีตังมาพบเนื้อทรายแล้วนะครับโอ้ตื่นเต้นนะครับ
ไปสิ
แล้วเราก็มาพบกับเนื้อทรายอีกแล้วนะครับมีตังมาพบเนื้อทรายอีกแล้วนะครับโอ้ตื่นเต้นนะครับ มาเจอเนื้อทรายอีกแล้วนะมีตัง เนื้อทราย รู้จักเนื้อทรายไหมน้องมีตังนี่นี่อยู่นี่มานี่มานี่มาทางนี้ดิมานี่เออมาใกล้ๆนี่เออ นี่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 เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ไปทางนู้นดิทางนู้นไกลกว่าไปดิไปดิมาแล้ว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 มีตังมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ให้อาหารให้อาหารเปล่า นะครับนี่เรามาเจออีกัวน่านะครับ มีตังเห็นอีกัวน่าไหมลูกเขาเรียกอีกัวน่าลูก เออกิ้งก่าลูกกิ้งก่า อีกัวน่านะครับ นี่นะครับ เราไม่ตังมาดูอีกัวน่านะครับ นี่นะครับ กัดเอานะลูกนะ อีกัวน่านะครับ กินกาลูกกินกาเอาเอาล้มล้มล้ม อย่าไปใกล้นะ มีตังถือลูก
อ่ะมีตังค์ให้ เออ ให้ให้ถึงสิลูก
อ่าถือถือถือ มีตังให้นะครับ แบ่งกันแบ่งกันอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน อ่าอย่าแย่งกันอ่ะมีตังให้ให้ให้อ่าให้ อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน ให้ให้ทีละตัวห้ามแย่งกันบอกอย่าแย่งกัน เอ้มีตังให้นะครับมีตังให้อ่ะ อ่ะ มีตังให้ ให้แนวตั้งลง ติ๊กต็อก แนวตั้งเอาแนวตั้ง แนวตั้งจะมาเจอหมีนะครับมามามาเร็วเร็วเร็ว มีอยู่ไหนมีอยู่ไหนมาดูนี่มาทางนี้ดิ เร็วเร็วเร็ว นี่เห็นหมีไหมเนี่ยเห็นหมีไหม เนี่ย นี่นะครับหมีนะครับมีหมีคนมีหมาแล้วก็มีควายนะครับ มีตังมาดูนี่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 ตัวอะไรนี่มีตังนี่ เร็ว มีตัง นี่ นี่นะครับน้องหมีนะครับมีตังก็มามาเจอน้องหมีนะครับน้องหมีอ้าปากกว้างเลยนะครับพี่หมีนะไม่ใช่น้องหมีนะพี่หมี โอ้มีตังเจอพี่หมีนะครับโอ้ตัวเบลเลอร์เลยนะ น้องมีตังเจอกับพี่หมีนะครับ เจอหมีเรียกที่หมี หมี หมี ไปไหนล่ะมาดูหมีก่อน นู่นไปดูนู่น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 มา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  อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปนี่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 มีตังเจอเพื่อนนะครับ มีตังเจอชะนีนะครับเจอเพื่อนนะครับ มีตังเจอเพื่อนอีกแล้วนะครับ มีตังมาดูนี่เร็วมามามา เจอเพื่อนนะครับมีตังเจอเพื่อนนะครับ ตื่นเต้นใหญ่เจอเพื่อนนะ มีตังเจอเพื่อนแล้วตื่นเต้นนะ ตังก็มาดูยีราฟนะครับนี่ครับเรามาดูยีราฟนะถึงจุดจุดของยีราฟนะครับมีตังก็ให้อาหารยีราฟไปแล้วนะครับ ให้หมดมือไปแล้วนะครับ มีตังนี่เห็นเห็นยีราฟไหมลูกนี่นะครับเราก็มาอยู่โซนยีราฟนะครับ นี่นะครับนี่นะครับอ่าดูนะครับน้องๆหนูๆก็มาให้อาหารยีราฟกันนะครับอ่าเอ๊ ของมีตังหมดแล้วนะครับนี่นะ นี่นะครับเรามียีราฟนะครับอันนี้อยู่ในโซนนะครับอ่าดูนะครับดูน้องๆหนูๆนะครับ ใครว่างก็มาเที่ยวกันได้นะครับ สะอาดมากนะครับที่นี่อ้าว อ่านะครับดูนะครับอ่ายีราฟนะครับ ดูยีราฟนะครับ ก็มาอยู่กับม้านะครับนี่คือม้านะครับ หรือว่า horse นะครับแปลที่แปลว่าม้านะครับมีตังสวัสดีม้าด้วยนะครับดูนะครับโอ้โหน้องมีตังสวัสดีม้าด้วยนะ มีตังเห็นม้าไหมลูกเรียกดิม้ามีตังเรียกม้าดิม้า
หมาลูกหมา
ม้า
หมา
ม้าไม่ใช่หมาม้า เรียกม้าลูกเรียกม้าลูก นี่นะครับอยู่ในโซนของม้านะครับ จะเดินตามเขาไปแล้วนะครับมีตังเห็นพวกเยอะมีตังจะตามไปนะครับดูนะครับ เอาแม่อยู่นี่ลูกแม่อยู่นี่ นี่นะครับม้านะครับ หวัดดีครับพี่ม้าสบายดีไหมครับ อ่ามีตังไปแล้วอยู่กับม้าลายนะครับมีตังมานี่เร็วลูกมาทางนี้มาทางนี้เออมาทางนี้เออ ดูม้าลายนี่ลูกนี่นี่นะครับ อาหารมีตังก็หมดมือไปแล้วนะครับเนื่องจากให้ยีราฟไปหมดแล้ว ลูกวัวเจอกับม้าลายนะครับ นี่นะครับ ม้าลายลูกนี่ครับเราเข้าไปดูใกล้ๆสวัสดีครับพี่ม้า พี่ม้ากินข้าวยัง นี่นะครับพี่ม้าทานข้าวหรือยังนะครับ นี่นะครับโอ้โหหน้าแดงนะครับตอนนี้หน้าแดงอยู่นะครับ ตอนนี้หน้าแดงนะครับดูนะครับมาม้านะครับ อยู่กับม้าลายลูกเรียกม้าที่ลูกม้าลาย ม้าลาย ม้าลายนี่ดูพี่เขาให้เนี่ยพี่เขาให้ม้าลายเนี่ยเห็นไหม นู่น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 ดู นั่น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  นั่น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 มีตังจะเข้าไปใกล้นะลูกนะ ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อวันนี้นะครับเราก็พาน้องมีตังมาเที่ยวนะครับสวนสัตว์บึงฉวากนะครับ หลายกิโลมากครับขาไปเดินครับขากลับต้องอุ้ม เดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับสวัสดีครับ